คลิปวิดีโอนี้มีคำหยาบแบบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เด็กๆไม่ควรลอกเลียนแบบเป็นอันขาด ก่อนจะไปเบิ่งคลิปเนาะฝากทุกคนกดไลค์และกดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้หวานในเด้อ โอเคเราไปเบิ่งคลิปกันเลยวู้ฮู้
ตัวนิ่มนะครับ
วางไปสองรอบไม่เห็นเหรอวะ
ที่ม้วนตัวได้ เหรอ
เอ้า
ฮิปโปแคะนะครับ
สามรอบแล้วนะกันสามรอบแล้วถ้าถ้าถ้ายังไม่เห็นนะจะไม่แบบ
มันกัดเหรอไม่กัดโอ้ยกัดกัดกัดโอ้วิ่งก่อนวิ่งก่อน
จะไม่ให้แล้วนะ
ฮิปโปโปเตมัส
ไม่คิดหน่อยว่าโต๊ะครับไปไหน
ตั้งแต่โต๊ะคราฟอยู่ไหนอะ
<laughs> โต๊ะครับเธออยู่กับฉันไงล่ะ
โต๊ะคราฟหาย เอ้ยหมูหมูช่วยด้วยเหรอหมูระวังมันกัดนะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอย่ามาทำรายการนะอย่ามาทำรายการอย่ามาทำรายการ
หมูระวังมันกัดนะน้องหมู ฉันน้องหมูช่วยด้วย
เฮ้ยเฮ้ยน้องหมูช่วยเอง
Já viu rico namorar pobre?
โอเคก็ต้องขอกล่าวสบายดีท่านผู้ชมทุกท่านนะขอต้อนรับสู่ช่อง 4ganze เนาะตอนนี้อยู่ในเกม minecraft เราจะมาเฮ็ดคลิปช่วยแฟนนั่นเองเนาะเอ๊ะเดี๋ยวสิแกล้งแฟนดีนะก็คือมื้อนี้เนาะหวานสิมาเฮ็ดคลิปช่วยแฟนนั่นเองซึ่งกลายร่างเป็นหมูอูดๆนั่นเองเนาะก็คือหวานสิเฮ็ดแบบว่าสิตกลาวาจังซี่นะแล้วแบบให้การแบบย่างมาเห็นเนาะมันก็จะแบบเอ้ยช่วยด้วยอะไรเงี้ยถ้าสมมติการช่วยเราทุกคนเราก็จะช่วยการกลับแต่ถ้าการไม่ช่วยแล้วเดินหนีเราจะทำคลิปแกล้งนั่นเองนะคะงั้นก่อนเราไปดูคลิปกันเลยฮู้
โอเคผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยครับผมก็วันนี้ก็อยู่กับพี่ฟรีโตนะครับผมแล้วก็วันนี้นะครับพี่ก็จะมาผจญภัยใน
นี่การเข้ามาในเซิร์ฟแล้วนะคะทุกคน
โลกเห็ดนะครับผมนะก็วันนี้
โลเห็ดหรอ
จะมาเอาชีวิตรอดยี่สิบสี่ชั่วโมงในโลกของเห็ดกันนะครับผมนะก็วันนี้นะครับพี่ก็จะแบบว่า
เออแบบมันก็เห็นจริงๆนั่นแหละ อ่ะฮะ
เออเดินหาของไปเรื่อยๆนะครับในโลกเห็ดนะครับผมนะ
อ๋อมาหาของมันหาอะไรได้นอกจากเห็ดบ้างวะ
ก็นี่ครับก็จะมี biome หลากหลาย biome เลยนะอุ้ยเลวีนทุกคนเกือบตกเลวีนนะครับถ้าไปตกเลวีนนี่คง
อะไร อ๋อ แต่มันก็ขึ้นได้อยู่ดีนั่นแหละ
คงตายนะทุกคนนะมีแบบว่าพี่หวานเนี่ยไม่ใช่นะครับมีวัวด้วยทุกคน
พี่หวานอะไร
เฮ้ยนี่มีอะไรอะ Peach Flower วันนี้มัน biome อะไรอะมันเหมือน
วงวัวไม่ใช่พี่หวาน วางลาวาไว้อะ
biome นี่เลยทุกคนเขาเรียกว่าเอ่
ไปอมอะไรหรอ
อ ต้นอะไรนะต้นโกงกางอะทุกคนรู้จักปะเออต้นโกงกางนะครับ
ไม่รู้จัก ไม่รู้จัก
ทุกคนน่าจะรู้จักป่าโกงกางอยู่นะ
ก็ขอนี่ก่อน
เออนี่เราอยู่พิกัดที่
นี่
เอ่อเขาเรียกอะไรนะร้อยแปดสิบกับหนึ่งพันเหรอพี่อยากเดินไปสองร้อยกับพันสี่อ่ะเออลองเดินไปพิกัดนั้นดูนะครับ
ไม่รู้เหมือนกัน เอ้าไอ้ การไอ้สัตว์
เอ้ไม่จะเมน
เอ้า
ตัวนิ่มนะครับ
วางไปสองรอบไม่เห็นเหรอวะ
ที่ม้วนตัวได้ นั่นตัวอะไร
อ่ะวางงี้สิเห็นไหม
ฮิปโปโปเตมัสเหรอ
เอ้า
ฮิปโปแคะนะครับ
สามรอบแล้วนะกันสามรอบแล้วถ้าถ้าถ้ายังไม่เห็นนะจะไม่แบบ
มันกัดเหรอไม่กัดโอ้ยกัดกัดกัดโอ้วิ่งก่อนวิ่งก่อน
จะไม่ให้แล้วนะ
ฮิปโปโปเตมัสมันกัดนะทุกคนฮิปโปมันทำอะไรในป่าโกงกางวะงงมากโอ้รู้สึกที่นี่จะมีฮิปโปเยอะมากมีฮิปโป
ดูซิมันจะไปทางไหน ดูซิจะเห็นไหม โอเคเห็น
เฮ้ยฮิปโปให้เพชร
ในที่สุดก็เห็น
เฮ้ย
ในที่สุดก็เห็น
ขอบคุณนะฮิปโป
อุ้ยกระตัว
เฮ้ยเราเราคราฟอุปกรณ์เลยดีกว่าทุกคนนะ
ดูซิว่าตรง
ฮิปโปให้เพชรแล้วครับฮิปโปเป็น
เอ๊ะแล้วหมู่บ้านมันอยู่ส่วนไหนวะ
สัตว์ใจดีมากขอบคุณนะเจ้าฮิปโป
อ่ะดูซิการจะเอาอีกไหม
โอ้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 เพชรอีกแล้วเพชรอีกแล้ว
อ่ะให้เยอะเลย
อู้อู้อู้เดี๋ยวกลับไปคาบของก่อนอุ้ยอุ้ยอุ้ยเพชรอีกแล้วโอ้โหเยอะมากทุกคน
เอ้ย โอ้เยอะมากเยอะมาก
โอ้ยโอ้ย กัดเหรอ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 เลี้ยงไม่เชื่องเลี้ยงไม่เชื่องนะเลี้ยงไม่เชื่องนะ
แอบทุบแอบทุบ <laughs> เอ้ยการดูดิดูคนดูดิการมันทำร้ายร่างกายสัตว์
กัดทำไม ไม่เคยทำอะไรให้แล้วก็มากัดฆ่าแม่ม
<laughs> ไม่คิดหน่อยว่าโต๊ะคราฟไปไหน
ตั้งแต่โต๊ะคราฟอยู่ไหนอะ
<laughs> โต๊ะคราฟเธออยู่กับฉันไงล่ะ
โต๊ะคราฟหาย ผมหาไม่เจอทุกคน
<laughs>
เอาเป็นว่า
ไม่มีหรอก
เอาเป็นว่าค่อยคราฟของกันแล้วกันนะ โอเคต่อไปแล้วก็คราฟที่ขุดนะครับ
อ่ะเอาไป
แล้วก็คราฟ shovel หรือว่าที่ขุดดินนะครับ
นี่การจะเอาชุดหรือเปล่า
นี่ครับชุดเกราะด้วยนี่
อ่ะ เอาไปให้หมดเลยให้หมดเลย
จึ๊บจึ๊บ
อยากได้แล้วไปหมดเลย
จึ๊บจึ๊บนี่ครับชุดเกราะเรียบร้อยนะครับเฮ้ยเดี๋ยวนะ
อ่ะ ให้หนังสือด้วยให้หนังสือด้วย
ถ้าผมมีชุดเกราะสอง stack วะ
<laughs>
เฮ้ยผมมีชุดเกราะสองสอง อ๋อผมว่ามันครับ bug วะ
บักโห
มีอะไรสมุด enchant เหรอโอ้ enchant กากๆอ่ะไม่ชอบแบบมันทำอะไรไม่ได้ครับ
มันบักตรงที่เราเอาแอปเปิลแต่มันเอาให้เธอไม่ได้นี่แหละ อ้าว
enchant พวกนี้
โอ้ให้ขนาดนี้บอกกากเหรอ
เดี๋ยวนะ
ใจเราอ่ะ
ผมครับ ผมครับแบบว่าโต๊ะคราฟมาหกสิบสี่อันแล้วเนี่ยสงสัยสงสัยคราฟผิดนะครับ
อ่ะ ทำไมเอาให้แล้วกันมันชอบไม่ให้วะไม่เอาอะเดี๋ยวอันนี้ก่อน
มันก็หินบนต้นไม้ เดินทางกันต่อครับ เรากินเนื้อสิงโตเอ้ยเรากินเนื้อฮิปโปแล้วกันนะเราไม่มีเนื้อกินนะโอ้ยโอ้ยโอ้ยกัด
หิวหิวขนาดนั้นเอาไปเลยลูกอะเอาไปเลย
กัดเจ็บ
มาเอาสิ
เฮ้ยอะไรอ่ะเอ้ย
เออน่ารักจริง
เอ้ยอย่ามากัดฉันนะ งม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 ตัวไหนวะที่มันกัด
ๆไม่สงสัยหน่อยหรอว่าแบบเออได้มาจากไหนอะไรเงี้ยฮะ
ตัวนี้ปะ นี่ เดี๋ยวนะแล้วแอปเปิลทองมาจากไหนอ่ะ
ไม่สงสัยหน่อยเหรอ ไม่สงสัยหน่อยเหรอ
อะไรเอ้ยอะไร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 
<laughs> คิดว่าการจะมาถึงหมู่บ้านหรือยังว่าหมู่บ้านอยู่ทางนี้นะการเดินอะไรเป็นทางนั้นอะ
อะไรอ่ะฮิปโปเหรอ เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะฮิปโปเออเราใกล้ถึงพิกัดพันสี่ยังอ่ะเอ้ย อะไรอ่ะ
<laughs> เป็นคนเราจะเป็นหมู
เอ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวหน้าหมู่บ้านนี่ ทุกคนพี่เจอหมู่บ้านด้วย
หมูเราเป็นหมู ช่วยด้วย
เราคงต้องเข้าไปสำรวจหมู่บ้านนะครับ
ช่วยหมูด้วยหมูจะจม
อืม มีบ่อลาวาด้วยเฮ้ยน้องหมู
หมูจะจม
เฮ้ยน้องหมูจะตกลาวาเหรอ
ใช
ไม่เป็นไร่น้องหมูเดี๋ยวเดี๋ยวฉันช่วยนะ
ช่วยหมูด้วยโอ้ยเยสทุกคนการช่วยวะ
น้องหมูมา ทำอะไรที่นี่เนี่ยมาเร็วขึ้นมาเร็ว ไปเนี่ยจะตกลาวาเนี่ยน้องหมูเนี่ย
ขอบคุณนะขอบคุณนะเดี๋ยวเจ้าหมูจะแบบตอบแทนอย่างดีเลย
เฮ้ย มันดูดีใจทุกคนดูดิ <laughs>
แต่เจ้าหมูเอาให้
เฮ้ยให้เนื้อด้วยเหรอ
เจ้าหมูเอาให้ขอบคุณนะขอบคุณนะ
นี่เนื้ออะไรเนื้อวัวเออดีไม่ใช่เนื้อหมูนะแต่เป็นเนื้อหมูนี่แกคงจะแบบเออแบบฆ่าเพื่อนตัวเองอะไรเงี้ย อ้าวเป็นไรอย่าเศร้านะอย่าเศร้าฉันไม่ฆ่านายหรอกเพราะว่านายแบบว่าเพิ่งขึ้นมาจากบ่อลาวาแล้วเข้าใจความรู้สึกนายนะว่าแบบมันทรมานแค่ไหน
<laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณนะขอบคุณนะเอาไปเอาไปเราให้
ที่ต้องตกไปในบ่อลาวา
เราให้เราเอาให้
เฮ้ยนายให้แอปเปิลฉันด้วยเหรอแต่ฉันมีแล้วดิ
ใช่เราให้เอาไม่เป็นไรงั้นจะเอาอะไรล่ะบอกบอกหมูมา
อื มโอ้ที่นี่มีน้ำตกด้วยนะ เล่นน้ำตกกับฉันไหมน้องหมู ไปเล่นไหม
ได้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 
ไปเร็ว
ไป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 
เออเรามาผ่อนผ่อนคลายดีกว่าน้องหมูเนี่ย
อยากได้อะไรบอกหมูนะ
น่าจะตัวร้อนน่าดูมาเล่นน้ำน้ำตกไม่มีเสือด้วยเสือมันจะกินหมูเนี่ยเล่นน้ำตกไปเลยนะน้องหมูเดี๋ยวฉันไปจัดการให้
อ่ะ
โอ้ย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 
อุ้ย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 
โอ้ยโอ้ย โอ้ยหมูหมูช่วยด้วยเหรอหมูระวังมันกัดนะ
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอย่ามาทำร้ายการนะอย่ามาทำร้ายการอย่ามาทำร้ายการ
หมูระวังมันกัดนะน้องหมู ฉันกลัวมันกัดเธอไงอ่ะฉันเลยต้องมาช่วยเธอเนี่ยเออ
เฮ้ย อย่ามาทำร้ายการนะ
แล้วเธอมาช่วยฉันทำไมอ่ะ
หมูจะปกป้องเอง เพราะว่าหมูรักยังไงล่ะ
ขอบคุณกันแล้วกัน ตั้งแต่มืดแล้วนี่
<laughs>
เราคงต้องไปนอนแล้วแหละ
ลงไปนอนเหรอ
ไม่ไม่เล่นน้ำเหรอสงสัยคงไม่อยากเล่นแล้ว
มันเราจะตามตูดเธอไปเอง
มาเร็ว เราไปหาที่นอนดีกว่า
ได้ได้เธออยากได้เตียงอะไรล่ะ
ไม่เห็นมีใครอยู่เลย
อุ้ยกระตุก กระตุกมากเลยอ่ะ
บ้านนี้มีใครอยู่ไม่มีใครอยู่
ไม่มีไม่มีอะไรวะสี่สามสี่คน
ไม่มีเตียงสิมีคนอยู่เต็มไปหมดเลย
อะไรหรอ
เราไม่มีบ้านอยู่อ่ะ เออลงไปอยู่ที่ไหนวะเนี่ย
ไม่มีบ้านหนู ไม่มีบ้านก็ยึดบ้านสิ
มีธนาคารด้วย
ยึดบ้านเลย
นี่เหมือนจะเป็นหมู่บ้านที่เก่าแก่มากครับเพราะว่ามีเถาวัลย์เถาวัลย์นะครับ
อ๋อเอาการไปไหนวะ การไปเลี้ยวการไปเร็วมาก
เฮ้ยเอ้ยมีสไลเดอร์แหละ
มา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 เจ้าหมูจะตามตูดไปเอง
เฮ้ยอยากสร้างบ้านตรงนี้จังเลย อยากอยู่กับฉันไหม
เดี๋ยว
เฮ้ย
อ่ะหมูเอาให้เอาให้
หึให้เพชรเหรอ โห
อ่ะ
นี่คือเอาให้ฉันไปสร้างบ้านเหรอ
ใช่ใช่
นายไปเอาเพชรนี้มาจากไหนกัน
อ่ะ ไม่รู้ไม่รู้
อืมมาสิมาสิ มาสิเอาดาบไป่นะหมูช่วยช่วยต่อสู้ด้วยแล้วกัน
ไม
นะ
น้องหมูจะจะช่วยอยู่เลี้ยวอ่ะ
ช่วยกันทำมาหากิน ทำมาหากินก็มาวะ
มาเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าหมูช่วยนะ
จะต่อสู้หรือจะสร้างบ้านล่ะน้องหมูหืม
สร้างแล้วกัน สร้างแล้วกัน
แล้วแต่เธอจะเลือกนะจ๊ะ
มัน <coughs> บล็อกอะไรบ้างเนี่ย
ฉันเอาบ้านหลังเล็กๆก็พอแล้วไม่ชอบสร้างใหญ่อะ
ศูนย์ศูนย์ห้าเจ็ด ไม่ชอบสร้างใหญ่เหรอได้
เพราะว่า
งั้นเอาเล็กๆแบบนี้ก็ได้ตอนแรกว่าจะเอาใหญ่ๆโอ้โห
เพราะว่าฉันไม่อยากสร้างใหญ่ ไม่มีเหตุผลหรอก
ตอนแรกว่าจะใหญ่ๆซะหน่อย
เฮ้ยช่วยสร้างเหรอขอบคุณนะน้องหมู
ได้
สร้างบ้านเหมือนแต่หมูสมัยนี้คือแบบ
น้องหมูช่วยทุกอย่างเลยจ้า
มาครับอัปเดตให้ฉลาดขึ้น
ขอแค่ขอ เออ
<laughs> อะไรวะเนี่ย
พูดเหมือนปกติของเงา
จึ๊บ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 นี่นี่นี่
รุนแรงนะ หยุดรุนแรงกับน้องหมูได้หรือเปล่าน่าจะโอ้เรา
บล็อกทองฉันหมดอ่ะน้องหมูช่วยฉันหน่อยสิ
ได้เดี๋ยวน้องหมูช่วยเองนะเอาไปอ่ะเอาไป
นะ เอ้ยขอบคุณนะ
เอาไปอ่ะอยากได้อะไรบอกน้องหมูนะน้องหมูให้เอง
ไม่ใช่ขี้นายนะเนี่ย นี่คือแบบบล็อกใช่ไหม
เอาไปเอาไปเอาไป
ไม่ใช่ขี้หมูนะทุกคน
มัน ประตูอยู่ไหนอะ
ถ้าเป็นขี้หมูนี่คือจะบ้ามากเพราะมันก็สีทอง
อ๋อนี่ไงประตูประตู อ่ะเอาไป
ให้กระจกมันเยอะมาก
เอาไปให้หมดเอาไปให้หมด
เอาสีเดียวสีส้มแล้วกันนะ
อ่ะ
เราทำเป็นบ้านแบบ
อ่ะ
บ้านกระจกก็แล้วกัน
อ่ะ
Two thousand years later.
เออน้ำหมูเชื่อกระจกสีส้มวางหน่อยได้ไหม
ได้ สูงสูงเลยเหรอ
จึ๊บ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 
ได้นะ ขอแค่น้องการต้องการก็บอกน้องหมูได
ว่าแต่บ้านเราไม่มีทางเข้าเลยเข้าทางนี้แล้วกันน้องหมูนี่ให้ของเยอะมากเลย
้ ก็เพราะว่าช่วยชีวิตไง
เราของมาจะเป็นทิ้งก่อนแล้วกัน
อุ๊ยการเห็นปะวะเมื่อกี้เราบินได้
พวกแบบ เพชรอะไรเงี้ย
ไม่เห็นแหละ ไม่เห็นหรอก
มันเยอะมากเกินไปนะบางที
ว้าฮ่าฮ่า ไม่เยอะไม่เยอะนิดเดียวเอง
น้องหมูจะจะโกรธอะไรไหมถ้าเราเพชรโยนทิ้ง เอาเพชรทิ้งทุกคน
น้องหมูมองหน้า
โอ้ย น้องหมูช่วยด้วย
เอ้ยเอ้ยน้องหมูช่วยเองน้องหมูช่วยเอง
โอ้ยโอ้ยมันยิงโอ้ยโอ้ยอุ้ยบางก่อน
น้องหมูช่วยเอง
โหน้องหมูช่วยทุกคนโอ้ยโอ้ยเอาดาบมาคืนฉันด้วยฉันไม่มีอาวุธ
<laughs> เดี๋ยวอะเดี๋ยวน้องหมูให้นะ
โอ้ยน้องหมูนี่สู้ไปไหมเนี่ยน้องหมู
<laughs> น้องหมูสู้ไม่เป็นไง
สู้ไปไหมเนี่ย สู้ไปไหมเนี่ยโอ้โหเหมือนเขาจะสู้ไม่เป็นเลยทุกคน
สู้ไม่เป็นไง
วางสองเตียงแล้วกัน
อย่าบูลลี่น้องหมูสิ
ถึงไม่มีคนอยู่ด้วยก็เหอะ
อ่ะเอาไปอ่ะ
โอ้ให้ดาบมาเยอะมากให้มาทำไมเยอะแยะเนี่ย
เอาให้ใช้ไงแล้วปืนมันอยู่ไหนวะ
ฮะ คือไม่ต้องการเยอะเลย
ปืนเอาปืนไปอะ
อืม มีปืนด้วยครับ
ปืน
ปืนนี้ผมว่าอย่าไปใช้เลยมันน่าจะเป็นปืนไม่ดี
นะคะไป
โอ้โห ให้อาวุธสงคงสงคราม
โอ้ยต่อสู้ไม่เก่งไง
เอออยากได้กระจกสีส้มมาน้องหมู
เอาไง
กระจกสีส้มมามัน
แป๊บนึงนะอย่าเพิ่ง
หมดแล้ว อ่ะ
อย่าเพิ่งงอแงอย่าเพิ่งงอแงนะน้องหมูให้นะ
มันหมดแล้วฉันจะเอามาทำบ้าน
ก็นี่ไงก็มาเอาสิให้ตั้งเยอะตั้ง แยะเรามาสร้างกระจกต่อ
thank you เออหมูสมัยนี้ก็ใจดีเหมือนกันนะเนี่ย
<laughs> ถ้าใจดีกับน้องหมูน้องหมูก็ใจดีกลับก็แค่นั้นแหละไม่ใช่อะไรเยอะ
นึกว่าหมูจะแบบโง่แล้วก็แบบเป็นสัตว์ที่แบบว่า เอาไว้ขายนะครับแล้วก็โดนทำร้ายเป็นประจำ
โอ้
แต่หมูตัวนี้ไม่นะครับหมูนี้ช่วยเราสร้างบ้านด้วยขอบคุณนะ
ใช่แล้วหมูเก่งหมูน่ารัก
เราไม่รู้แต่ว่าเธอชื่ออะไรแต่เธอก็
น่ารักเหมือนคนแสดงเล ยน่ารักเหมือนคนใส่เลย
นิสัยดี น่าจะเป็นหมูตัวเมียนะครับ
<laughs> รู้ได้ไงวะ
ตรงนี้ก็ใส่ประตูแล้วกัน
ได
มีประตูอยู่นะครับ
้
จุ๊บจุ๊บนี
เอาเราเอาออกไปห่น่อยไหมเยอะเกินไปวะ
เสร็จแล้ว ถึงมันจะแปลกๆไปหน่อย
อืม อะไรอีกไหม
ไม่เป็นไรหรอก เฮ้ยมีคนมาทุกคน
คนไหนวะคน
มาดิ
มันคนยังไงวะ แล้วประตูใส่ใครสอนใครสั่งใครสอนให้ใส่อย่างนี้
easy ตายไปดีครับ อยากได้กล่องแล้วก็มีคนปูเพดานให้อะเพราะว่าเดี๋ยวฝนตกนะครับเราจะลำบาก
อึบ อุ๊ย
น้องหมูช่วยไปปูเพดานได้ไหมเนี่ย แล้วก็ฉันขอเฟอร์เฟอร์นิเจอร์กับเขาเรียกว่ากล่อง
มา เฟอร์นิเจอร์เพิ่งให้ไปเอง
จะได้เก็บของที่น้องหมูให้น้องหมูให้ของเยอะเกินไป
เฟอร์นิเจอร์เพิ่งให้ไปเองนะ
นี่เรามาปูพื้นกันนะครับ
พวกโต๊ะพวกอะไรเนี่ย
แล้วก็มีน้องหมูคอยช่วยเหลือเรานะครับ
อืมกล่องเหรอได้นะ
เป็นน้องหมูที่น่ารักมาก ไอ้อ้วน
ให้อะ เอาไปให้หมดเลย แล้วก็เอาอะไรอีกอ่ะอันนี้เหรอ อ่ะเอาไป
โอเค
เอาไป
ทุกคนสงสัยไหมทำไมหมูตัวอ้วนผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
เอามา
หมูนี่แบบ
อ้วนเพราะว่ากินไงไม่ได้ดม
มักจะตัวอ้วนนะครับทุกตัวเลยงงมาก ทุกคนสงสัยไหม
อ้วนเพราะกินไงเรา
พี่นี่คือแบบสงสัยมากว่าทำไมมันถึงอ้วนทุกตัว
แล้วการไม่ ไม่ทำไมการไม่สงสัยว่าทำไมหมูบินได้ทำไมไม่สงสัยอย่างนั้นนะทำไมไม่สงสัยอย่างนี้ฮะ
มีโซฟาด้วยครับเอาโซฟามา มาวางตรงนี้แล้วกัน
ทุกคนจะสงสัยอย่างนี้สิ อ่ะเรา
เอาไว้นั่งเล่นนะครับ
วางไปมั่วเลยแล้วกันอ่ะเอาเก้าอี้ไหมเอานี่ไหม อ่ะอยากได้แล้วเอาไปให้หมดแล้วไปให้หมดเลยไปให้หมดเลย
อันนี้เอาไว้ ประดับแล้วกันนะ
Two thousand years later.
นี่น้องหมูมาช่วยแล้ว
จึ๊บ
ชึบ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 นี่เรียบร้อย
อืม อย่างนี้แล้วกันนะครับ มีโต๊ะกินข้าวยังยังไม่มีโต๊ะกินข้าวเลย
ต้องกินข้าวโอ้คือคือให้ไปเยอะมากเลยนะ <laughs> ยังยังไม่พออีกเหรอหรือยังไง
โอเคเราก็น่าจะเอาของมาประมาณ
หรือว่าอันนี้เหรอ
นี้
เอาอีกไหมโต๊ะเนี่ย
งั้นเราก็มาแต่งห้องกันเลยนะครับ
โต๊ะอีกไหมเอาอีก
นี่ครับแล้วก็มาทำห้องครัวนะครับ นี่คืออะไรอะ
ทำห้องครัวอันนั้นมัน คือเตา
washing machine นี่มันเครื่องซักผ้านี่ไม่ใช่ห้องครัว
อ้าวเหรอ นึกว่าเตานึกว่าเตาโทษที
เออ จึ๊บจึ๊บ
<laughs>
จึ๊บ โอเค เรียบร้อยนะครับ
จานไหม จาน
วางไมโครเวฟตรง
แล้วก็ให้
นี้โอเค
ให้อะไรคุกกี้ให้เค้ก
วางถังขยะตรงนี้
ให้ปลาให้ไก่อะไก่ก็ได้
วางถ้วยโอ้ย
อ่ะ
มีอาหารด้วย เราเก็บอาหารไว้ในนี้แล้วกัน
ใช่น้องหมูให้ไงประตูเปลี่ยนไหมเดียว
อ่า ที่ปั่นน้ำผลไม้นะครับ วางเชิงเทียนของฉันก็สวยเหมือนกันนั่นเนี่ยไปด้วย
อืม
วางทำไมก็ไม่รู้ครับ
เอานี้ดีกว่ามาอันนี้มันสวยกว่า
<chuckles> วางไปก่อนนะครับ
มาแล้วอะไรอีกมีอะไรอีกเจ้าอะไรอีกเอาพรมไหม
เออว่าไอ้นี่ครับ ที่เก็บของ
พรม อืมพรมไม่มีแล้วอะ
มันจะไหม้ไหมเนี่ย ไม่น่าไหม้นะครับ
อ่ะเอาอันนี้แทนก็ได้
ห้องน้ำอ่ะ เออ ห้องน้ำทุกคน
answer อันนี้
เราวางห้องน้ำอย่างนี้เลยแล้วกัน
อ่ะผมเรียบร้อย
เราอาบน้ำตรงนี้แหละ แต่เราไม่มีฝักบัว
<laughs> ไม่ฝักบัวโทษทีน้องหมูน่าจะลืม
ล้างหน้าตรงนี้
อ่ะ น้องหมูใส่ให้
เราไม่มีฝักบัว อ่า
วางไม่ได้วะ
ไม่มีน้ำด้วย อย่าให้มีคนมาเติมน้ำ
วางไม่ได้อะ
เราต้องออกไปตักน้ำมันอะ
วางไม่ได้อะงั้นอันนี้ต้องเป็นอย่างนี้หรือเปล่า
ตรงนี้ทำเป็นกล่องเก็บของ
อ่า นี่ไงอันนี้อะได้ถ้าใส่ถ้าใส่เป็นบล็อกนี้อะได้
อ๋อ เราเยอะเหลือเกิน
แล้วเอา
โอ้แค่นี้ก็พอแล้วแหละ
ไม่เอาถังน้ำอะไม่เอานี่หรอ
ขอบคุณนะน้องหมูนะเรามาจบคลิปกันดีกว่านะ โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมนะ
ได้ได้ ฮิฮิ
ก็นะครับเป็นไงบ้างครับบ้านพี่นะ ก็นะครับ ก็เป็นประมาณนี้ผมก็ขอบคุณน้องหมูนะ
นี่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 
ที่แบบ เออให้ของนะทุกคนนะ
<laughs> อือหือ
ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ถึง หนึ่งพัน ไลค์นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย see you again บ๊ายบาย
บ๊ายบายทุกคนบ๊ายบา
น้องหมูบ๊ายบายเร็วน้องหมู บ๊ายบาย
ยอยากให้ทำคลิปอะไรคอมเมนต์มานะ